สวัสดีค่ะ มาเบิ่งพ่อบ้านคัดแยกกระป๋องเตรียมเอาไปขายค่ะพี่น้องคะ เวลาถือไปก็จั่งสำบายค่ะ ขวดน้อยนี่ก็ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 3 บาท 45 สตางค์ค่ะ กระป๋องก็ 3 บาท 45 สตางค์ค่ะ แล้วก็เวลาเฮาไปซื้อนะ เพิ่นให้จ่ายค่ามัดจำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ส่ำเฮาไปขายคืน เอาค่ามัดจำคืนนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ทุกกระป๋องทุกขวดมีค่ามัดจำค่ะ พอได้หลายแล้วก็เอาไปขาย เอาค่ามัดจำคืนค่ะ แต่ว่าบ่ได้ได้เป็นโตเงินเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เป็นส่วน ใส่คูปองอะค่ะ ได้เป็นคูปองมาก็เอาไปจ่ายค่ากับข้าวนะค่ะ พอได้ค่ากับข้าวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ามัดจำขวดมัดจำกระป๋องก็ได้ รอบหนึ่งถ้าเอาไป ถ้าเต็มถุงเนาะค่ะเนาะ ถ้าเต็มถุงก็สิได้อยู่ประมาณ 160 บาทค่ะ 160 บางเทื่อก็ 200 ค่ะ 160 บาทถึง 200 บาทแหละค่ะ แต่ละรอบ แล้วแต่พี่น้องเนาะ กระป๋องเบียร์ กระป๋องน้ำอัดลม ขวดน้ำโซดา ถ้าเป็นขวดใหญ่นั่นก็คือ ค่ามัดจำก็สิแพงค่ะ ตกอยู่ 7 บาทกว่า เกือบ 8 บาทค่ะ พี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่แวะมาให้กำลังใจสาวจุ๋มจิ๋มกับพ่อบ้าน คลิปนี้เอามาฝากมาต้อนส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ